สวัสดีทุกคนนะครับ ผมต่างจากช่อง TKGaming นะครับ ในคลิปนี้ครับผมก็จะมาแนะนำอาวุธของ Bishop สาย Auto Spell นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยกระบอง 2 ชิ้นแล้วก็สมุด 3 เล่มนะครับแนะนำอาวุธ Top 5 ของ Battle Bishop Auto Spell นะครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำอาวุธทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ ซึ่งเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ จะถูกจะผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยชิ้นนี้ควรจะมาที่ 1 ที่ 2 อะไรเงี้ย ผมคิดว่าก็แล้วแต่คนนะ อันนี้คือด้วยความเห็นส่วนตัวของผมนะครับนะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ กระบอง งั้นผมขอแนะนำกระบองอันแรกครับที่ผมให้มาอันดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Mace of Judgement นะครับผม เหตุผลก็คือ นะครับ ดูจากความสามารถของเขานะครับตัว Mace of Judgement เนี่ยจะมีอาวุธเลเวล4ครับ ATK อยู่ที่170 ซึ่งค่อนข้างสูงพอตัวนะครับ MATK บวก180 นะครับ Int บวก2 Strength บวก2ซึ่งเป็นกระบองที่ให้ค่า MATK ได้สูงที่สุดในตอนนี้นะครับนะและเอฟเฟกเพิ่มเติมก็คือเมื่อโจมตีกายภาพหรือเวทมนต์นะครับ มีโอกาส 0.5% หรือ 3%ตามลำดับนะครับ ที่จะเพิ่มความเสียหายต่อเผ่า Demon 40%นะครับ ซึ่งบิชอปเราก็สู้กับ Demon กับ Undead ได้ดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งความสามารถนี้ไม่เลวเลยครับนะ แล้วก็วิธีการได้ก็คือเอา Mace of Judgement นะครับขั้น1นะครับไปบวก7นะครับ แล้วทำการ enchant เขานะครับ ให้ได้ ATK รวมได้ 3%รวม Dex ได้4ได้4นะครับ หรือ Strength ได้ 5 นะครับ แล้วเอาไปแลกกับ Artifact Collector หรือเป็น NPC ที่อยู่ในเมืองโมรานะครับ ที่ผมแนะนำกระบองอันนี้เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าอย่างที่แรกครับเขามี MATK ที่เยอะครับสูงที่สุดนะครับในบรรดากระบองทั้งหมด ข้อ 2 ก็คือเขาสามารถ enchant ได้ครับ โดยการ enchant ที่เมืองโมรานะครับ enchant ที่เราจะได้ 2ก้อนครับได้ spell นะครับ ถ้า enchant ได้ spell นะครับก็คือเป็นกระบองที่น่าจะมีเวท MATK ที่สูงที่สุดในเกมนี้แหละ ตอนนี้แล้วนะครับ แล้วก็กระบองชิ้นนี้ครับเป็นกระบองเซตของเซต Judgment นะครับทำให้เราสามารถที่จะเล่นทั้ง Bishop Auto Spell ก็ได้ หรือเล่น Bishop ที่เป็น Adoramus ก็ได้นะครับ ทำให้เราสามารถเล่นได้ทั้งคู่เลยครับนะกระบองอันเดียว 2 in 1 ขนาดนี้ผมแนะนำเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ในการที่คุณจะมีครอบครองไว้นะครับ ต่อไปเรามาถึงอาวุธชิ้นที่2นะครับที่ผมเป็นอันดับ2นะครับ นั่นก็คือ Noble Cross ครับผมนะ Noble Cross เป็นกระบองเลเวล4เหมือนกันนะครับ ATK ที่สูงกว่ากระบอง Judgment อยู่สักหน่อยครับประมาณ195นะครับ ATK บวก110 ซึ่งมีค่าน้อยกว่านะครับ แต่ที่เด็ดของกระบองนี้นะครับก็คือมีโอกาส 20%ที่เราจะ ไล่ Auto Spell Turn Undead ใส่ monster ทุกการโจมตีใส่ Undead นะครับ แล้วทุกๆการโจมตีใส่ Undead นะจะฟื้น SP 1 1นะครับ ถ้าเรากำจัด Undead ได้นะครับ จะฟื้น SP 12 นะครับ โอ้ ฟังแล้วดูดีใช่ไหมครับ โอ้ ฆ่า Undead ได้ง่ายนะครับ แถมได้ฟื้น SP จาก Undead อีก แต่ผมจะบอกว่า SP ที่ฟื้นได้จากการ Undead นะครับ ต้องตีตายเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดตายจากการติด Auto Spell Turn Undead นะครับ มันจะไม่ได้ SP นะครับ นะ ถือว่าผมว่ามันก็เป็นข้อเสียนะ แต่การที่เรามี Auto Spell Turn Undead ทำให้เราสามารถไปสู้กับ monster ประเภทผีดิบได้ง่ายครับ เก็บเลเวลได้ง่ายนะครับ แนะนำให้หาไว้นะครับ นะฮะพอ monster ส่วนใหญ่ก็เกือบ 50%ก็เป็น Undead ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ จะเวลจะลงดันอะไรครับ กระบองนี้ช่วยคุณได้เยอะเลยครับนะ วิธีการได้กระบองอันนี้มานะครับ ก็คือให้เราเอา Grand Cross นะครับ ไปเจาะรูครับ หรือไปซื้อที่ในตลาดพอนเทล่านะครับ มี 1 รูนะครับ แล้วก็ Buddy Coin ครับทั้งหมด 2,000 ชิ้นนะครับ ไปแลกกับ NPC หน้าดัน Horror Toy Factory นะครับ เราก็จะได้ Noble Cross ออกมานะครับGrand Cross นี่ผมไม่มั่นใจว่าจะต้องว่าถ้าเกิดตีบวกไปแล้วแล้วมันจะอยู่ไหมนะ แต่ผมมั่นใจแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะอยู่นะตีบวกนะครับ เพราะงั้น Grand Cross ก็อย่าไปตีบวกเขานะ ถ้าเกิดเราจะแลกนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอาวุธที่3มันจะเริ่มเป็นหนังสือนะครับสำหรับผมผมให้อันนี้เป็นอันดับ3นะครับ นั่นก็คือสมุด Encyclopedia ครับผมนะฮะ Encyclopedia นะครับ มีความสามารถดังนี้ครับ ก็คือไปเลเวล3นะครับ ATK 110 นะครับ MATK บวก 15%นะครับ เยอะมากนะครับ Int บวก3 Dex บวก2นะ Crit Rate บวก 20 นะครับ แล้วก็ทุกๆ 5 luck นะครับ บวก1 Crit Rate นะครับ ซึ่งสมุดเล่มนี้ผมขอแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะเล่น Bishop Auto Spell แล้วมี cri ด้วยนะครับ ผมแนะนำสมุดเล่มนี้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงคุณก็ต้องอัพ luck อยู่แล้วนะครับ ซึ่งสมุดเล่มนี้จะช่วยแก้ปัญหาเรื่อง crit rate ของคุณได้ครับ มันช่วยเยอะจริงๆนะ ทุกๆ5 luck ได้1 crit rate นะครับทำให้คุณไม่ต้องทำของ crit rate เพิ่มเยอะนะครับ แล้วคุณสามารถที่ตีเป็น cri ได้ด้วย แล้วก็ออกเป็น auto spell เวทมนต์ได้ด้วยนะครับ โดยที่อาจจะไม่ต้องอัพ luck ถึง 120 นะครับ อาจจะมี crit rate เพียงพอที่จะตีแล้วติด cri ได้นะครับแนะนำสมุดเล่มนี้เลยนะครับ สมุดเล่มนี้มี 2 รูนะครับ ช่วยเราสามารถใส่การเพิ่ม auto spell เพิ่มเติมเข้าไปได้ หรือเพิ่มความแรงของเวทมนต์ของเราได้ด้วยนะครับนะสมุดเล่มนี้นะครับจะ drop จากตัว Elder นะครับ ซึ่งเป็น monster ที่อยู่ในชั้นหอคอยนาฬิกาชั้น2นะครับ หรือก็เป็นหอคอยธนาธรนะครับ ตั้งแต่ชั้นน่าจะชั้น 3 เป็นต้นไปครับนะมี drop จากตัวนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งหาได้ไม่ยากครับ ถ้าคุณอยากเล่นBishop Auto Spell cri นะครับ แนะนำเป็นสมุดเล่มนี้เลยครับ ถูกใจทุกคนแน่นอนนะฮะต่อไปไปอาวุธชิ้นที่ 4 นะครับ ซึ่งเพิ่งจะมาได้ไม่นานมานะครับ นั่นก็คือหนังสือ Crimson นั่นเองนะครับ ตัวหนังสือ Crimson นะครับ ก็เป็นอาวุธเลเวล3เช่นกันครับ Attack ค่อนข้างจะต่ำนะอยู่ที่45 แต่ว่าสมุดเล่มนี้จะมีความสามารถสูงขึ้นถ้าคุณทำการตีบวกมันนะครับ โดยผลที่เพิ่มก็คือเอาผลอัปเกรดนะครับมาคูณกันนะครับ จนถึงบวก15 นะครับ MATK ก็เพิ่มเช่นกันนะครับ เอามาคูณกันแล้วหาร 2 นะครับ จนถึงบวก15 เช่นกันนะครับ ส่วนเล่มนี้ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับ มัน drop จากตัว Evil Dude นะครับ ผมแนะนำว่ามันเป็นสมุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ใช้งานง่ายใช้งานได้หาใช้งานได้ง่ายที่สุดในบรรดาอาวุธทั้งหมดนะครับ แต่ข้อเสียของสมุดเล่มนี้ก็คือนะครับ ผมว่าถ้ามันตีบวกไม่สูงมันจะเบานะครับ ผมจึงถือว่ามันเป็นสมุดเริ่มต้นนะครับ แต่มันมี2รูเช่นกันนะครับ ถ้ามันตีบวกสูงพอจนถึงบวก15 อาจจะชนะตัวกระบอง Judgment หรือตัว Noble Cross ด้วยซ้ำไปนะครับถ้าสุดคุณอยากใช้หนังสือนะครับ ก็หนังสือ of Crimson ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับและ drop จาก Evil Dude นะครับ ซึ่งหาได้ไม่ยากนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหนังสือเล่มสุดท้ายนะครับ ที่ทุกคนก็น่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือธนา Probation Arch Bishop Bible นั่นเองนะครับ หรือสมุดเลเวล100ของ Archbishop นะครับ ที่ทุกคนน่าจะมีกันนะครับ ซึ่งสมุดเล่มนี้ได้จาก Level Up Event นะครับ หรือก็คือกิจกรรมคอร์สฟ้าของทุกคนนั่นเองนะครับนะความสามารถของสมุดเล่มนี้ครับเป็นอาวุธเลเวล3นะครับ ATK 120 นะครับก็กลางๆนะครับไม่ได้เยอะมากครับ ATK บวก140 นะครับกลางๆนะครับ Double Light แรงขึ้น 20%นะครับ อันนี้คือ skill หลักของเขาเลยครับ ซึ่งก็ช่วยซึ่ง Double Light เนี่ยเป็น skill หลักของ Bishop อยู่แล้วนะครับ การแรงขึ้น 20%ก็ช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็ทุกๆ 10 เลเวลนะครับของเรานะครับ MATK จะบวก 6 จนถึง 160 นะครับ ซึ่งอันนี้จะทำให้ MATK สูง มากพอที่จะเทียบเคียง Noble Cross ได้เลยหรือสูงกว่าได้ด้วยซ้ำครับ แล้วก็ MATK จะบวก 1%ตามเลเวลของ skill คีรีอีริสันหรือ skill โล่ของ Priest นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าคุณใช้สมุดเล่มนี้นะครับ ผมแนะนำให้อัพคีรีอีริสันไปถึงเลเวล10 เลยนะครับ เพราะคุณจะได้ MATK ถึง 10%นะครับ นั่นก็คือการ์ด1ใบในสมุดของคุณแล้วนะครับ ถึงมันจะมีรูเดียวแต่เมนี้ก็ช่วยได้เยอะครับนะครับ ก็ สูตรเล่มนี้ก็สามารถใช้งานได้ยาวๆครับ ถ้าคุณยิ่งเลเวลสูงขึ้น มันก็จะตีแรงขึ้นตามเลเวลของคุณนะครับ เติบโตไปกับสมุดด้วยกันนะครับ นะผมจึงขอแนะนำสมุดเล่มนี้เช่นกันนะครับผมก็ถ้าไม่อยากเปลี่ยนก็สมุดเล่มนี้ใช้ได้ไปยาวๆ แต่ข้อเสียของสมุดเล่มนี้คือ ถ้าคุณไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมหรือสร้าง ID ใหม่ครับจะมาปั้นตัวเล่นนะครับ ก็คือจะไม่มีทางได้สมุดเล่มนี้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็สมุดเล่มนี้ไม่สามารถฝากคลังได้นะครับ หรือถ้าเกิดตีบวกแล้วมันแตกไปก็ไม่สามารถหากลับมาได้ใหม่แล้วนะครับ ก็อาจจะต้อง ผมจึงคิดว่าน่าจะเป็นผมจึงให้มาเป็นอันดับ 5 ครับ เพราะว่า มันไม่สามารถหาคืนมาได้ครับนะ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำอาวุธ Archbishop Auto Spell นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ยังไงก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ